สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มเก็บเงินในถังน้ำสองปีเทมาร้องลั่นได้หนึ่งล้านสี่แสนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นและความสนใจกันเป็นจำนวนมากเราผู้ใช้ TikTok มาม่าหัตถกาศโพสต์คลิปโชว์เงินเก็บสะสมมานานถึงสองปีแต่ที่ต้องตะลึงเพราะพบว่าเงินที่เก็บสะสมได้นั้นมียอดรวมถึงหนึ่งล้านสี่แสนบาทเลยทีเดียวซึ่งสมาชิก TikTok รายดังกล่าวได้โพสต์คลิปเอาไว้หลายคลิปโดยเป็นคลิปนาทีที่เปิดถังน้ำซึ่งดัดแปลงเป็นกระปุกออมสินขนาดใหญ่ไว้ใส่เงินสะสมใช้เวลาสองปีและเมื่อเทออกมาแล้วก็พบว่าภายในมีเงินอยู่จำนวนมากมีทั้งมัดเป็นก้อนๆและธนบัตรฉบับปกติโดยระบุข้อความว่า หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทในตำนานบันทึกไว้ในกระปุกออมสินของครอบครัวได้เท่าไหร่หยอดกระปุกหมดภูมิใจเราทำได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ